ออนไลน์
บ่ บ่ได้หลิ้น
โอ้ดินแต่เฟซ
เฟซ WhatsApp บ่ WhatsApp
อืม
แม่น
เบอร์โทร
บ่เป็นหยังโซ่เลยเป็นได้โอ้ซื้อหยังวะ
ดูใจดำแต่ฉัน
กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคน ว่าสิเป็น FC ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube ของสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาพบพ่อกับสาวแก้วก็อยู่ที่บ้านโคกปาวายพ่อแม่พี่น้องวันนี้สาวแก้วก็ได้เข้ามาทางบ้านโคกปาวายเนาะก็มีเห็นผู้สาวคนหนึ่งพี่น้องได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเปิดใจว่าซั่นโดย แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นสิเป็นภายด้านนะกะ เรื่องราวข่าวๆของเพิ่นก็สิเป็นนั่นแหละนะก็ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเด้อนี่สแก้วกาฮอดเฮือนของผู้สาวแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิแม่นเฮือนเพิ่นหรือว่าเพิ่นมาดินเนาะโดยก็มาพ่อทางทองสาว โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดย สบายดี
ทางสาวสายและก็สาวนาง
สาวนาง สาวนางผีเซโน
โดย สาวสาย
โดยก็ฝาก
โดย
สาวสาย Channel เด้อ
ส่องได้ไหมเด้อ
โดยโดยก็บ่เป็นหยังเนาะ
เออ
โดยพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดทุกคนทุกคนเนาะ
เขาก็มาพ้อกับ ส่องกับเอื้อยใหญ่เพิ่นเอ้ยเอ้ยแก้วบ่สาวแก้ว
โดยสบายดีเด้อเนาะ
โดยสาวยังก็ซื้อส่อง
สาวแก้วบ้านเฮา
สาวแก้วบ้านเฮาเนาะ
โดย ก็สิได้เข้าหาทางน้องเพิ่นเด้อเนาะ
โดยแม่
โดยอ่ะ
สบายดีน้องดี
โดยสบายดี
สบายดี
ยับเขาอีกไงนะเอื้อยก็ยังนั่ง <laughs>
ผู้งามแท้นี่เนาะ
แม่นเพื่อนเจ้าเองบ่นะ
บ่ เรือนหมู่
โอ้เพื่อนหมู่เพิ่นว่า
เรือนหมู่เพิ่นเนาะ
มานี่กันเนาะถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นน้องเพิ่นก่อนเพราะว่าเฮายังบ่ได้ถามเด้
แม่นแม่นแม่น
แม่น
โดยน้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อเหียบ
ชื่อเหียบ
เตี้ย
ชื่อเหียบ
โดย
แม่น
หรือว่า
โดย
หรือว่านางหรือว่าเพชรกี้
เพชรกี้น้องเพชรกี้เนาะ
เพชรกี้
โดย
พี่น้องเนาะ
โอ้ยน้องเพชรกี้งะชื่องาม่เนาะ
แม นแม่น
ชื่อ
ชื่อ
แม่นแม่น
งาม
ก็งามนามก็คล่องโอ้ยสมชื่อเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดยอ่ะน้องอายุได้จักปีแล้วนาง
17 ปี
17โอ
แม่น
้
17 ปีเต็มนี่บ่
แม่น 17 สิเข้า18
อืม 17 18 ปีเนาะ
โอ้สิย่าง 18 แล้ว
สิย่างเข้า
แม่นแม่น
โดย 17 18 แล้วผู้สาว
18 แล้วน้องเพิ่นนะ
สาวโสดจริงๆได้บ่
อื
โดย
โดยอ๋อ
ม
ยังบ่เคยมีแฟนจักเทื่อบ่
เคยมี
แต่ว่าเลิกแล้วเนาะ
โดย
ก็เคยมีก็คบหากันในโทรศัพท์สิบ่
โดย
แม่น
เออยังเออว่าซั่นเออมีผู้บ่าวก็แม่น
เคยมีผู้บ่าว แม่นเคยมีผู้บ่าว
บ่แม่นว่าแฟนแบบผัวเนาะแบบผู้บ่าวซื่อๆ
โดย โดย
บ่แม่นว่าเคยอันอยู่ร่วมกันแล้วจังซี่นะบ่แม่นเนาะ
โดยบ่แม่น
ตอนนี้น้องยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่หรือออกแล้ว
ออกแล้ว
อืมคือ
เรียนห้อง
อ๋อ
ออกเนาะ
เรียนห้องใดเลย
ม.4
อ้าวคือออกอะซะนะ
เรียนห้องม
อยากออกซื่อๆเด้อ
โอ้
บ่อยากเรียน
อยากออกบ่อยากเรียน
แม่น
อ๋อ
ว่า อยู่บ้านเฮ็ดหยังซะอยู่บ้านนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
มีแต่เลี้ยงงัวอยู่นำเพิ่น
อืมนำพ่อนำแม่บ่
อืม
แม่น
เลี้ยงงัวเนาะ
โดย
โดย
อยู่นำพ่อนำแม่
อยู่เฮือน
ดำไร่ดำนาเนาะ
โดย
อยู่เฮือนเจ้ามีกันจักคนซะ
มี เจ็ดแปดเก้าคนทั้งพ่อแม่
อ๋อ
โอ้ครอบครัวใหญ่เนาะ
แม่นปัจจุบันนี้ได้ซะ
<laughs>
อยู่สามคน
เอา
อ๋อแสดง
ไปทางใดเบิดเลยเป็นครอบเป็นครัวไผมัน
แม่น
อ๋อ
ไปสร้างครอบสร้างครัวของไผของเราเนาะ
บ่มีผู้
ถือว่าเพิ่นนี้
บ่มีผู้ไปไทยบ่
แม่นถือว่าเพิ่นอยู่นำ
อยู่นำแม่
แม่เนาะ
เป็นลูกสาวหล่าบ่นี่
โดย
แม่น
อืม
เฉพาะจังงาม
ลูกสาวหล่า
แม่นจังพ่อจัง
หน้าทงกว้างเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นลูกสาวหล่า
<laughs> มาเด้อติ
เออผู้ใดสิมาเป็นเคยอันลูกสาวหล่านี่ซ้ำถึกเลขเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย เจ้านี่ที่ว่าเฮามาสัมภาษณ์เฮามาถามทายเนี่ยแต่ว่าเจ้าเปิดใจบ่หรือว่า อยากได้คนคุยอิหยังนะ
เปิดใจ
ประมาณนี้ โดยเปิดใจคนคุยบ่
เปิดใจหาคน
โดย
โดย
คุยเนาะ
โดย
ตอนนี้ยังบ่มีคนคุย
ยัง
บ่เชื่อนะข่อยว่าสานาง
คน คนผู้งามปานนี้เนาะ
แม่น
แม่น
ผู้บ่าวไปลี่อยู่ไสนี่
ข่อยว่าบ่แม่นข่อยว่า
ตัวไปจักเด้ ตัวไปจักเนาะ
แม่น
อืม
ข่อยย้านบ่เชื่อนะสายๆข่อยว่า
บ่มี
จะว่าผู้บ่าวหากันบ่ทันพ่อหรือว่าบ่ทันเกิดซะ
สงสัยย้านเพิ่นเลือกบ่จักบ่
บ่ก็บ่เลือก
มีสเปคอยู่บ่ซะสเปค แบบว่ามีมัก คนอายุส่ำใดหาส่ำใดหั้นนะ มักคนแบบขาวดำต่ำสูงจั่งใดหั้นนะ
แบบใดก็ได้
โอ
อืม
อายุเด้จำกัดบ่อายุ
้บ่เด้อ
บ่
บ่จำกัดเพิ่นว่าเนาะ
ขอเพียงแต่ได้คุย
อืมเ
โดย
โอ้เปิดใจคุย
พิ่นก็ แม่นมีโอกาสเบิดเนาะรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เพิ่นว่าบ่มีจำกัดอายุเนาะ
แม่น โดย
โดย
แม่นบางคนก็แบบ อยากคุยนำบ่าวลาวหรือบ่าวไทยอยากคุยนี่บางคนก็โอ้เนาะ
เป็นพิเศษนะ
เป็นพิเศษมีเด้
แม่น
ได้เบิด
โอ
อืมได้เบิด
ลาวหรือไท้ยก็ได้เบิดต่างประเทศได้
โดย
ต่างประเทศได้ซะ
เบิด
ได้
สมมุติว่าฝรั่งเด้
ต่างประเทศจะว่าบ่เป็นนะ <laughs> เลยว่าหยอกเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
เลย
แม่นก็เว้าหยอกทางน้องสาวเพิ่นนั่นแหละ
ว่าให้น้องเพิ่นหัว
น้องสาวเพชรเพชรหยังเกาะ
เพชรกี้
เพชรกี้
กี้
เพชรกี้โอ
โอ้ยสาวนางก็ลืม
้ย
มักความจำ
ตัน
นั่นแหละ
เสื่อมความจำ
อายุ
ชื่อก็งามเนาะ
17สิเข้า18แต่ว่าโตน้องเพิ่นน้อยเนาะ
โดย
เพิ่นเป็นคนโตน้อย
แม่น
แม่น ตัวน้อยๆพอดีเป็นตาหักพี่น้องเอ้ย <laughs>
กับคนผู้จบผู้งามได้พี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่น
บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
บ่ อยู่เรือน
อยู่เรือน
ตั้งแต่ออกอันว่า ออกโรงเรียนมานี่เจ้ายังบ่ได้ไปไทยเทื่อบ่
ยังบ่เคย
โอ
บ่ได้คิดอยากไปบ่
้
คิดอยู่ แต่
คือบ่ไป
ค่ะ
บ่มีผู้อยู่นำเพิ่น
โอ้มีผู้อยู่นำพ่อนำแม่
เป็นลูกสาวหล่าต้องเบิ่งพ่อแม่เนาะ
แม่น
แม่น
อืม
โดย
มีทั้งเอื้อยทั้งอ้ายฝากเงินมาให้ใช้เท่านั้นบ่เพิ่นก็ฝากมาบ่
โดย
ฝากมาอยู่แต่บางเดือน
เพิ่นก็บ่ให้หลาย
อ๋อ
โดย
เพราะว่าเพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่นเนาะภาระของเพิ่น
โดย แม่น
อืม
ก็บ่คือเฮาหาใช้เองนั่นแหละเนาะเนาะ
แม่น
อ้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิไปพาเฮ็ดน่ะ
ฮะ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ซะ
หยอดเอาเพิ่นหยอดเอา
โอ้บ่มีผู้ไทย
แม่
แม่นมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม มาเป็นลูกเขยเด้
หยิบมา
แม่น
เพิ่นกำลังขาดผู้บนผ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพอดี
โดย แต่ว่า
งัว งัวควายจักโตงัวควาย
สี่ห้าโต
อืม
แต่เจ้าก็เลี้ยงปล่อยไว้นำบ้านนี่แหละบ่
ตัวดีเดียงง่าย
แม่นผูกไว้นา
อืมโดยโดยโดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
อ่าโดยโดย
กิน กินกับหยัง
กินข้าวเปียก
กินข้าวเปียกอ๋อ
ฉันแรกเพิ่นจังหุ่นดี
เนาะ
เพิ่นกินแต่เส้นเด้
แม่น
ตอนนางแห่งคักแล้วก็แต่เช้ายังบ่ได้กินข้าวเลย
โอ้จะบ่หุ่นเจ้าจังคัก
ยังสูงบ่
แม่น
เหี่ยวเลย
บ่ได้คือข่อยแล้วข่อยโอ้ย 3เทื่อแล้วข่อย
บ่แม่นได้ บ่แม่นได้ชาวนางลดน้ำหนักอยู่ <laughs> ย้อนว่ามันหุ่นบ่ดีนั่นแหละจังอยากลดนี่นะ
บ่ พอหุ่นดีนำเพิ่นบ่
แม่นอยากหุ่นดีคือน้องสาวเพิ่นนี่นะ
สำเจ้านะข่อยว่าพอแล้วข่อยว่า
น้องเพิ่นมีแต่ยิ้มเนาะ
แม่น
เพิ่นอารมณ์ดีเด้
อารมณ์ดีนะเนาะ
คนอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย
ข่อยก็บ่อยากเชื่อปานใดว่าเพิ่นบ่มีแฟนเนาะ
แม่น
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นหน้าตาดี
แต่ว่า ก็บ่เคยมีแบบคนโทรเข้ามาคุยนำบ่
ก็มีอยู่
แบบถ้าสมมุติว่ามีอันเจ้าเปิดใจที่เจ้ามีเฟซมี LINE อยู่บ่
มี
โอ้พร้อมสิแจกบ่
พร้อม
โดยเพิ่นต้องการคนคุยคักแน่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นพร้อมแจกทุกอย่างเนาะหัวใจก็
พร้อมแจก
โดยเพิ่นพร้อม
แจก
โอ้คันเฮาเปิดใจเฮาต้องแจกดิเนาะได้สิมีคนมาคุยซะนะ
แจกเฟซเพิ่นเนาะ โดย แม่น ของเพิ่นแบบว่าอยากได้ต้องการคนคุยอยู่แล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย เพิ่นบ่ เบิ่งดูค่ะ
ได้เบิ่งดู ลายกะลิ่นอยู่บ่ลาย
บ่บ่ได้หลิ้น
โอ้ดินแต่เฟซ
เฟซ WhatsApp บ่ WhatsApp
แม่น
เบอร์โทร
บ่เป็นหยัง โซเลยกันเลยโอ้ ชื่อหยังวะ
ดูใจดำแต่ฉันหวังดีเพิ่นว่าได้
โอ้ปิด
ดูใจดำแต่ฉันหวังดีค่ะถึงน้องเอ้ารับแล้ว สถานะเพิ่นก็ตั้งว่าโสดเนาะพี่น้องเนี่ย เขามาจีบไวๆเด้
โสด
เบิ่ง
อ
สถานะโสด
ค่ะปิดมาทางข่อยแน่
จักหน่อยเพิ่น
โอ
ปิด้ใจได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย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 
โสดสนิทเลยแมันบ่
โดยแต่ว่าโทรศัพท์เพิ่นนี่ก็บ่ดีปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มันก็
จักปีแล้วเครื่องนี่เนาะ
เข้า2 ปีแล้ว
โอ้ โดยโดย
ไม่ใช่สิเขา2 ปีแล้วเพิ่น
แม่น
ถ้าใครสนใจแบบว่าอยากติดต่อเข้ามาหาน้องก็
ทนทานเนาะ
เข้ามาได้เลยเด้อเนาะถ้ามันบ่แจ้งบ่หยังก็เข้ามาทางทีมงานพวกเราก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
ติดต่อมาทางทีมงานของเราได้เลย
โดย
ยินดีเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเป็นสะพานให้ก็ได้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวสิเป็นแม่สื่อให้เพิ่นว่าได้
ต้องรีบแล้วเนาะ
แม่น
ด่วนด่วนเห็นไหม
ต้องรีบจองโดย
มาใหม่ไฟแรงป้ายแดงอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้มีไผจองเด้อนี่เด้อ
โดย สมมุติว่าเพิ่นโทรมานี่แบบว่าเพิ่นก็อายุหลายแน่เจ้าก็สิคุยนำเพิ่นอยู่บ่นาง
คุย ก็คุย
โอ้ ก็คุยได้เนาะ
เลย
อืม
โดย แต่ว่าเพิ่นหมายถึงว่าเพิ่น อะหยังบ่จำกัดอายุเนาะ
แม่นบ่จำกัด
แม่นบ่จำกัดอายุบ่จำกัดอัน
โดย
ขี้ร้ายงามใดๆก็ได้นะเพิ่นว่าขอแต่มีคน
โดย
คันสมมุติ
คุย
โดยขอแต่มีคนจริงใจเนาะ
ว่า มีอัน
แม่น
หนุ่มรุ่นใหญ่อายุ50-60มาจีบน้องสิน้องก็สิรับบ่
ก็คุยไปก่อน
อืม
ก็ลองคุยไปก่อนเนาะ
ยันบ่ย้านว่าเพิ่นไถนาบ่ได้บ่ <laughs>
<laughs>
รุ่นใหญ่ปานนั้น
ก็คุยไปก่อนเนาะ
โดย
โอ้ไทยบ่ได้ก็จ้างเอาได้อยู่แหละ
โย บางทีเว้าบ่ได้เนาะบางทีเพิ่นอายุหลายแต่เพิ่นนั่นว่า
โดย มี
แบบเอาน้องไปอยู่นำก็มี
แบบ
โดย
ถ้าสมมุติว่าเอาไปนี่น้องสิไปอยู่บ่
บ่รู้
ยังบ่ฮู้ยัง
ยังบ่รู้
เพราะว่า
คุยไปก่อนเนาะ
โดย
โดย
ยังเบิ่งก่อนว่าจักสิแม่นไผบ่แหละ
ต้องได้เบิ่งพ่อแม่จังซี่เนาะ
แม่น
ไผได้สิได้อันน้องไปหัวใจน้องไปก่อนนี่เนาะ
แม่น
โดย
ต้องฟ้าวมาจองเด้อผู้นี้
ต้องรอลุ้นกันไปพี่น้องเอ้ยป้อ
รอรุ่น
คน จบงามเด้สาว ข่อยลืม
สาว
สาว
ชื่ออีกเลย
เพชรกี้
เพชร กี้
เพชรกี้โอ
หรือว่าสา
แม่น้
น้องเพชรกี้
วเหียบเนาะ
แม่นน้องเพชรกี้สาวลาวพี่น้องเอ้ย
หรือว่าสาวเหียบหรือว่า สาวน้องเพชรกี้
คนงาม
โอ้เบอร์น้ำผาเฮือนเบอร์ไผน้อน่ะเบอร์น้องสาวเองเพิ่นบ่จักแหม่
บ่บ่แม่น
ยันว่าเบอร์น้องสาว
น้องจบม.4 นี่จบมาได้จักปีแล้วเนาะ
3 ปีนี้
ปีบ่
แม่น
โอ้ออกเรียนได้3 ปีแล้ว
แม่น
โอ้ถ้าสมมุติว่าเพิ่นเรียนต่อนี่เพิ่นอาจสิจบแล้วปีนี้เนาะ
แม่น
แม่นปีนี้ปีสุดท้ายม.7
แม่น
โอ
คันเข้า
้
อืม
คือบ่เรียนต่อเลยนะ
บ่มีมันยาก
อื
มันยากบ่มีผู้
บ่
ม
อยากรู้นำพ่อนำแม่
มี
แม่น
ผู้เบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะ
อีกอย่างยากนำครอบนำครัว โดยก็บ่ติน้องเพิ่นน่ะ
ทุนศึกษาเฮาก็จะว่าบ่มีนำพ่อบ่จัก
แม่นอันนี้ก็ยาก
มีพอมีอยู่บ่
แม่นอันนี้ก็อยากเป็นข้อยว่า <laughs> ทางน้องก็อยากมีปัญหาอยู่หน่อยหนึงเพิ่นว่า
มีปัญหาทั้งทุนพร้อมเนาะแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็ยาก
แม่น แม่น
แม่นๆ ทั้งน้องเพิ่นก็เหตุผลเพิ่นก็ที่บ่ได้เรียนต่อกันนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ก็เข้าใจทั้งน้องเพิ่นเนาะ
โดย
อืม
จิกี้ข้อยคิดว่าโอ้ย เห็นแต่ออกเห็นแต่อยากได้แฟนเท่านั้นได้ข้อยว่า
อืม โอ้ยเราออกได้ 3 ปีแล้วเดะ
บ่หยอกเพิ่น โดย
3 ปีแต่ยังบ่มีแฟนอยู่
แม่น บ่หยอกน้องเพิ่นนี่แหละ
สงสัยเราสิครองโสดเป็นอมตะเลยบ่จัก
แต่ว่าเรามีแล้ว เราปฏิเสธผู้บ่าวจักผู้บ่าวอยากมาขอจังซี่นะ
บ่ยังบ่มี
ยังบ่มีแบบคนอยากจริงใจนำเนาะ
อ๋อ ยังบ่มีคนที่จริงใจ
แม่น
น้องเพิ่น
แต่ว่าทางเจ้านี่บ่ได้เลือกเนาะนางเนาะ
โดย
โดยคุยได้ทุกเพศทุกวัย โดยขอเพียงโอ้เห็นว่าทุกวัยกับใส่โลกเห็นมากก็บอกแล้วเนาะ
ต้องดูใจกันไปก่อนเนาะ
บางที
แม่
โดย
คันบ่ใส่ล้อเข็นก็ใส่แพมเพิร์สมาก็บ่ไหวเด้
แม่นบ่ไหว เว้าหยอกน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ให้น้องเพิ่นหัวแน่บ่อยากให้เพิ่นคลายเครียดนะแบบเพิ่นก็อยากเขินๆแน่เพิ่นก็
แม่นเพราะว่าอันนี้ก็เป็นทำอิฐที่
แบบใหม่เนาะ โดยเป็นครั้งแรก
มาเปิดใจ
โดย
แม่น
เป็นครั้งแรกก็เพิ่นก็อยากอายๆเขินๆแน่เฮาก็เว้าแบบหยอกๆเพิ่นไปนำนี่แหละ
ย้านว่าน้องเขินย้านว่าน้องอายหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เพราะเพิ่นได้มีอารมณ์หัวนำเนาะเพราะอารมณ์ดีนะ
เนาะ แม่น
นี่มาลิ้นเฮือนหมู่บ่
แม่น
อืมน้องเพิ่นมาลิ้นอยู่เฮือนหมู่
อ้าวเจ้าอยู่เฮือนกูมื้อบ่
บ่บางมื้อก็ออกนา
โอ้แต่ว่ามานอนเฮือน
แม่น
น่าจะไกลบ่
ไกล
อ้าวย่างเอาบ่
แม่น
อืม
ทางมันยาก
เฉพาะหุ่นเจ้าจังดี
ย่างคุมื้อบ่ย่างเรื่อย
แม่น
ย่างไปไร่ไปนาก็ตื่นเช้ามาย่างไปหุ่นดี
แต่ว่าน้อยแม่นน้อยนักสิได้อยู่เฮือนเนาะ
แม่น
โดย ทางผู้สาวเพิ่นไปเลี้ยงงัวเลย
แม่น
ไม่ลุมันเนาะ ไปทุกมื้อเลย
ดุมันแล้วเราจังหุ่นดีเราบ่ได้อยู่ซื่อ
แม่ ตัวสิย่างฮอดหน้าก็เป็นง่ายเนาะ
โดย
เพิ่นน้องทางน้องเพิ่นก็แบบบ่ได้ลิ้นลายเนาะ ส่วนหลาย
มีแต่ Facebook
อันน่ะมีเบอร์บ่จ๊ะเบอร์โทรหั่นนะ
มี
โอ้
โดย
บ่เป็นหยังเบอร์โทรเดี๋ยวเฮาเอาหลังไมค์ก็ได้เนาะ
อ่าโดย
โดย
เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ทางหลังไมค์เนาะ
ถ้าไปอยากได้ก็ติดต่อมาเอานำเฮา
ไว้ในหน้าโปรไฟล์ก็ได้โดย
โดย เอาหลังไมค์หลังหยังก็ได้เนาะ
อืม
ว่ามันเป็นเบอร์โทร
แม่นโดย ย้านคนโทรเข้าหลายทางน้องเพิ่นกัน่เนาะ
เฮาก็ แม น
ย้านแบบบ่ได้เฮ็ดหยังท่ารับแต่ว่าโทรเสียงโทรศัพท์เบิดมื้อเว้นเอาอีกแล้ว
<laughs> บ่ได้ไปเลี้ยงงัวบ่เป็นเลี้ยงแน่เนาะงัวไปกินข้าวเพิ่นบ่ว่าได้เอ้ย
แม่น
<laughs> คือสิว่าแปลกแท้ว่า อันเมื่อก่อนนี่คือบ่มีคนโทรบัดนี้คือมาอันนั้นแท้ว่าได้ค่ะ
ก็อยากปิดเครื่องหนีเพิ่นแล้วบ่
แม่น
โอ้เราบ่ปิดดอกเราอยากได้คนคุยอยู่
โอ้ย ที่ว่าโทรมาหลายบัดบ่รับสายเพิ่นบ่ว่าได้เนาะนาง
อืม
โดย
ถ้าว่าน้องไปนานี่ส่วนหลายน้องสิแบบไปนำงัวบ่หรือว่าเฮ็ดหยัง หลักๆ
ก็แม่นย้ายงัว เลี้ยงงัว
ไปหาเลี้ยงงัว
ย้ายงัวนำหรือว่าลกหญ้าลกหยังเข้าให้สิบ่
แม่น
ถ้าสมมุติว่าโทรหาน้องเพิ่นบ่รับก็แม่นเพิ่นไปนั่นเนาะ
โดย
ลกหญ้าลกตอง
โดย
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังแหละเนาะบางทีก็มันก็บ่อยากมีสัญญาณได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ย้ายงัว แม่น แม่นนา
ก็อยากติดต่อยากๆนั่นแหละคนงามไปแต่ไร่แต่นา
อยู่นา
บ่อยู่เฮือน
ยันบ่
โดย
สัญญาณก็ยากยากสื่อสารยากแน่เนาะ
แม่น
โดย
นาเพิ่นก็ว่าอยู่ไกลนาเพิ่นนะก็คือสิอยู่ป่าอยู่ดองอยู่ดงพุ่นแหละเนาะ
แม่น
โดย
โดยโดย
<coughs> หยอดเอาคูปีบ่เขา
บ่หากะหยอดปีนี้
อืมก็หยอดปีนี้
แม่น
จักสิได้หลายส่ำใดแล้วเนาะ
แต่เก่าก็ บ่ได้หยอดบ่
แม่นแต่เก่าดำดำเบิดแต่ละปี
แล้วปีนี้แบบว่ายากก็เลยหยอดเอาบ่
ปีนี้ แม่นบ่มีคนเฮ็ด
โดยโดย ปีนี้ก็ทางน้องเพิ่นแบบว่ายากนั่นผู้ไทยเนาะหญ้าบ่ได้ขึ้นหลายบ่หยอดเอา
แม่น ขึ้นหลาย
ก็สิได้ลกหญ้าคุมื้อหั้นแหละเนาะ
แม่น
โอ้กะ ทางน้องเพิ่นเปิดใจแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกะ FC ทางผู้ทางฝั่งไทยฝั่งหยังกะรีบร้อนได้เนาะ
ข่าวจองติ
อืม
เว้าไทยเว้าลาวเล่นตำกันไปจักบัดนี้
ด่วนด่วนเด้อติ
โอ้ย
ถ้าไผอันซ่าก็แม่นน้องเพิ่นติดใจปะได้เนาะ
<laughs> โดยเพราะว่าเพิ่นกะหากะเปิดเป็นครั้งแรกนี่เนาะ
แม่น
โดย หากะแจกเฟซแจกไลน์พี่น้องเอ้ย โดย แจกเฟซแจกไลน์เป็นครั้งเป็นมื้อนี้
เทื่อทำอิฐเนาะ
เป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
โดยเมื่อก่อนก็บ่มีคนโทรมาหา
บ่ บ่มี
บ่มีจักดีดีนี่
บ่
ในเฟซในหยังก็บ่มีผู้บ่าวแชตมาลมบ่
โอ้
ก็พอมีแต่
แชตเล่นๆบ่
บ่ได้ แม่น
บ่ถูกใจยังบ่ถูกใจเนาะ
ยังบ่มีคนที่ว่า
แปลว่าบ่มีคนจริงใจ
ยังหาคนถูกใจบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย
แม่น แบบว่า
ยัง ลมกันยังบ่ทันได้โอเคปานใดก็เลย ลมไปก่อนๆ
แบบว่ามีแต่ว่ามีคนมาแค่คุยแบบว่าทักทายดินหยอกหัวซื่อแต่ว่าคนที่ฮักจริงนะยังบ่มีแบบนี้นะ
แม่ น้องเพิ่นก็เลยแบบ
โดย
เปิดใจหาคนที่จริงใจเนาะ
โดย
โดยจั่งใดก็
ต้องการคนคุย
แม่นให้พ้อคนที่จริงใจนำน้องเนาะ
โดย
<laughs>
บ่จำกัดอายุก็ได้ขอแต่จริงใจแม่นบ่
โดย ทางน้องก็อยากพักผ่อนแน่เนาะ
เฮาก็
ก็ทางเฮาสิก็บ่รบกวนเพิ่นดอก
แม่นเป็น
แม่น
โดย
เฮาก็รบกวน
รบกวนเวลาน้องเพิ่นหลายแล้วเพิ่นก็สิเมื่อยแล้วแหละนั่งแต่เฮิง
โดย อีกอย่างก็เมื่อกี้นี่ก็เห็นเพิ่นออกมาแต่ข้างนอกเลยเนาะ
แม่นยันว่าเพิ่นอ
แม่น
โดย
ยากพักผ่อนเนาะ
มาแต่กินข้าวเปียกบ่
แม่น
อืมเลยโดย
ก็สิบ่รบกวนทางน้องเพิ่นได้เนาะเนาะ
อืม
ก็ขอให้เจ้าเจอคนที่ฮักจริงเนาะ
ฮักแท้นำเนาะ
โดย ก็ให้ขอให้พ่อฮักแท้ไวๆหั้นนะน้องเอ้ย
โดย โดย
ก็
สบายดีเนาะน้องเนาะ
โดยก็ขอบใจ
โดย
โดยสบายด
น้องหลายๆเนาะสบายีดีน้องล่ะ
โดยสบายดี พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะทางสาวแก้วก็ได้มาหาทางสาว โสดคนหนึ่งอยู่ที่บ้านโคกประวายพี่น้องสาวผู้จบผู้งามเนาะ โดย มื้อนี้ก็สาวแก้วกับพ่อเป็นครั้งแรกถือว่า เพิ่นเปิดใจเปิดคลิปในน้ำซองบ่าวลาวเพิ่นเนาะเห็นน้ำบ่าวลาวเพิ่นนั่นแหละโดยก็สิได้พอประมาณนี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะส่วนสาวแก้วก็สิได้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้เนาะก็พบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี